แดงขาลายจ้ะสองจูมเนาะจูมแบบงาม
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะกำลังจูมเลยเนาะนี่น้องมึงเนี่ย
เมื่อวานไม่ได้จูมหล่นนี่เนาะ
จ้ะพี่
สองจูมครับ
มีแต่จูมงามๆงามแฮง
เห็นแดงแดงครับ
งามแฮงจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย
อุ้ย ดอกกำลังงามครับอยู่นี่เป็นโมอยู่เนาะ
แต่กำลังจูมเนาะ
กำลังจูมครับเห็ดผึ่งขาลายครับ
อ๋อ
โอ้พี่น้อง
ปึ่งขาลายใหญ่บุ้ยสวัสดีจ้ากลับมาพบกันคือเก่าจ้าพี่น้องพาเข้าป่าเราหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้าไปลุ้นไปชมกันจ้าสิหมานสิได้เก็บเห็ดหยังกันแน่จ้าไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับบ่วันสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดสาวกอยที่เก่าครับมื้อนี้ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดครับมื้อนี้มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ครับวันที่สองมิถุนายนปีหกแปดครับหมายมื้อนี้ก็หมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลนิคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับเช้ามื้อนี้ก็ไปลุ้นรับชมกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานสิได้เก็บเห็ดหยังครับเห็ดป่าลางก็เริ่มสิห่างแล้วครับเห็ดป่าลางสิได้สิหมานกันส่ำใดก็ไปลุ้นติดตามรับชมเบิ่งในคลิปครับพี่น้องไปครับเข้ามาฮอดหมายก็หกโมงพอดีครับพี่น้องออกมาจากบ้านก็ตีห้าครับมาฮอดป่าก็เกือบหกโมงครับหมายที่เข้ามื้อนี้ก็มื้อนี้ซอกอยเห็ดอันนี้เห็ดผึ้งน้ำอ้อยเลาะหาน้ำปลาซี่ปลากอครับก็เป็นเห็ดผึ้งรวมๆครับพี่น้อง
ตะกี้เพิ่นออกลายได้นี่
ปีกาย ปีกายปีก่อนเนาะ
ปีก่อนน่ะออกหลาย
ปีก่อนก็ยังออกอยู่ครับปีกายนี่ห่างเนาะบ่ปานใดครับ
ปีกายก็บ่ปานใด
มาปีนี้ก็บ่ทันปานใดครับคือจั่งเห็ดเพิ่นสิเริ่มถอยครับ แล้วแต่ปีครับ ปีใดฝนตกดี สภาพอากาศดีเห็ดก็สิออกดีครับ ปีนี้ฝนก็ตกตกหยุดหยุดครับ เห็ดเพิ่นก็ออกตามฝนครับ นี่ก็หยุดไป เมื่อวานนี่ก็บ่ตกเนาะสกอย ละโงกขาวสองจุ่มแรกครับ
โอ้ย จูมพี่น้อง
จุ่มบ่ใหญ่แห้งเนาะ
น้อย น้อยกว่าละโงกเหลืองพู้นเดะนี่ แดงขาลายจ้ะ สองจูมเนาะ อุ้ย จูมแบบงาม อีกจูมหนึ่งจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ เห็ดละโงกขาว
ผึ้งดำครับ
ผึ้งหว้าจ้ะ แดงขาลายจ้ะ
เห็ดเพิ่นออกหลายซ้ำเนาะ
จ้ะ
บานเฒ่าก็มีครับ ดอกจูมก็มี ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ กำลังจูมเลยเนาะนี่
ผึ้งดำครับ
เป็นจุ่มแน่นอนนี่ ถึงง่อยต่อจ้ะ ก่อแดงจ้ะ
เมื่อวานห่มนี่ได้ เครื่องโลเนาะ
จ้ะ อืม อืม ขาเพิ่นอยู่ใต้ดินจ้ะ เต็มเลย อือหือน้องมึงเนี่ย
เมื่อวานไม่ได้จูมหล่นนี่เนาะ
จ้ะ พี่
สองจูมครับ
อือมีแต่จูงงามๆ อือกำลังพอดี อุ้ยงามแฮง ดอกพอดีเลยเนาะ
แกงนี่น้ำแดงต้องเนาะ
จ้ะ
แกงหวานครับเห็ดกอ
อ้อนี่ก็ยังหลายจูมเติบเนาะ ดอกจูมๆจ้ะพี่น้องนี่
ดอกกำลังงามครับ
อือหือ กำลังพอดีเนาะ จุ่มๆเลยจ้ะ
เห็นแดงแดงครับ
อืม งามแฮงจ้ะพี่น้องมึง
อุ้ย ดอกกำลังงามครับ
รุ่นนี้เนาะ
รุ่นนี้เบิดเนาะ
บุ้ย
วันนี้ก็หลายดอกคือกันครับมันนี้ ประมาณเป็นสิบแล้วบ่สักพอย
ถึงแล้ว
สิบกว่าแล้ว บานกับบานงามเนาะ
อืม จ้ะ
กำลังเห็นดอกบานเพิ่นครับ
บ่ทันเฒ่าเนาะ
เห็ดองนกครับ เรียงแถวเลยเนาะ
จ้ะ
หมองเก็บรอบก่อนครับบ่เกิดเนาะ
จ้ะ
บ่กินครับดอกหนาๆเลยเนาะ
บุ้ย
เป็นเงาครับ
ดอกใหญ่แฮะ
ออกใหญ่ๆกันเนาะ
จ้ะ ห่มเดียวอยู่เด้อจ้ะนี่ มื้อนี้ก็เป็นสาวคนใดนี่เนาะ
จูมหนึ่งครับ ห่มนี่รวมๆกันก็ บ่ต่ำกว่าห้าสิบเนาะสกอย
จ้ะ
หลายเติบครับห่มนี่
แดงนะจ้ะ
ขาใหญ่เนาะ
จ้ะ ผึ้งดำจ้ะ
ผึ้งขาวผึ้งไข่ครับ กำลังได้เก็บเนาะปีนี้เนาะ
จ้ะ เทื่อแรกเลยจ้ะของปีปีนี้ กำลังได้เก็บ
ดอกใหญ่เพิ่นครับทางนี้
จูมเพิ่นจ้ะ แดงนะจ้ะ
ขาลายครับ สองจูมครับ
กำลังงามมัน
ดอกนี้ที่เนาะสกอย
โอ้ยเบิ่งแหน่จ้ะ
โอ้ ย
เพิ่นเฒ่าละ
ย่างอยู่คู่มือครับหัก บ่เห็นเนาะ
ให้เป็นเสือเนาะ
ปล่อยไว้เป็นเสือครับเห็ดหลังเขียวครับ ผึ้งข้าวน้อยครับ
จูมเพิ่นเนาะเฮ็ดเพิ่นเฒ่าจ้ะ หลังเขียวจ้ะ จูมเพิ่นเนาะ สองจูมจ้ะ ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ
อยู่นี่เป็นหมู่อยู่เนาะ
แต่กำลังจูมเนาะ
กำลังจูมครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ ผึ้งขาลายผึ้งเลือดเนาะ
จ้ะ
ขาลายเลือดครับ
พอจับแล้วเพิ่นสิเป็นแดงๆนี่จ้ะพี่น้อง พี่จ้ะ บ่ขมเด้อจ้ะเห็ดชนิดนี้
แกงแซ่บคือกันครับรสชาติ ขาลายขาลายนี่ก็ลายขาเนาะ
จ้ะ
จะขาลายขมขาลายบ่ขมครับ ก็เลยสิสับสนแหน่ครับ แต่ว่าขาลายแบบนี้บ่ขมครับพี่น้อง ดอกจุ่มๆพวกนี้ แกงยำกึดๆคือกันครับ ดอกเพิ่นกำลังโผล่ใบตองเนาะ
จ้ะมีแต่จุ่มๆตุปุอยู่เนาะ
สมัยแต่กี้ยังว่าได้ปกไว้เนาะ คุมื้อนี้ บ่ค่อยมีหม้องได้ปกไว้ครับเฮ็ดปกไว้ก็บ่ยั้งเนาะ ลุ้นกันมื้อต่อมื้อครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานเฮ็ดหยังครับเพราะ บ่มีหม้องจุดหมายที่ว่า อันนี้ไว้ครับคือสมัยแต่กี้หาเห็ดนี่ก็ดอกน้อยๆปกไว้ครับ คุมื้อปกไว้ก็บ่ยั้งครับ คันบ่น้อยแรงก็จั่งค่อยสิปกไว้ครับ คันส่ำโปมือส่ำอันนี้ก็สิเก็บเอาเลยครับ
ดอกหนึ่งบ่นะ
จูมหนึ่งครับ
โอ้ยจูมเลย
คันหาบ่เคลียร์ก็สิได้เก็บเรื่อยๆอยู่เนาะ
จ้ะ เก็บแต่ดอกเห็นจ้ะพี่น้อง
เอาแต่ดอกเห็นดอกเพิ่นโผล่ขึ้นครับ
คุณดอกนึง
มือใหม่มากก็
บ่นะ
มีอีกอยู่บ่
มันดีข้างในนะ ดอกนี้จนได้ไง
เฮาเฮาหาบ่เคลียร์ก็เพิ่นก็ได้ใหญ่เนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยๆเพิ่นก็บ่ได้ล้มได้ อันนี้ครับ ดำครับ
โอ้ยงามฮะ โอ้ยดอกนี้ก็จนได้ใหญ่ ยังงามเนาะ
ดอกยังงามอยู่ครับ ปานนั้นหาคู่มื้อเนาะ
จ้ะ
บ่ได้เคลียร์ได้หาอันนี้ปานใดครับบ่ได้ จังว่าเพิ่นได้บานเนาะ
จ้ะ
เห็ดห่มนี่เก็บมาสามสี่มื้อเนาะ
จ้ะ
สิเป็นอาทิตย์แล้วครับ ก็ได้เก็บคู่มื้อครับมา เพราะว่ามาเก็บเอาได้ดอกใหญ่ดอกเพิ่นพ่นใบตองครับดอกแนมเห็น
ปานนั้นหาทุกมื้อ
ผึ้งขาลายครับ สองมันตัวนี้
สองดอก
ครับดอกหนึ่ง
ตาย หมู่หนึ่งจ้ะพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองน้อยน้อย เกือบมันแนมบ่เห็นเนาะ สองดอกจ้ะ จีน้อยเพิ่น ผึ้งขมิ้นจ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ ดอกงามตัวเนาะ
จ้ะ ช่วงนี้เพิ่นห่างแล้วเนาะ โอ้ยดอกนี่ โอ้ยงามแฮงจ้ะ โอ้ยดอกนี่ โพดแฮงจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง จูมเพิ่นดอกนะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ
สอง
สองคนตัวนี้ค่ะ
ละโงกสี่จูมครับ เมื่อวานเลยไปสามสี่เนาะ
จ้ะ ฟองดงเลย อือสิบ่ได้ อันนี้ ขาเพิ่นอยู่เลิกแฮะ โอ้ยมันจุ่มเดียวก็หรอ
ไข่เห็ดละโงกขาวครับ ผึ้งน้ำอ้อยครับ
คือไงคะ
แนมเห็นแต่ไกลเลยครับ
บู๊เรือหลอดมันได้จั่งใด บ่มีไผแนมขึ้นโพนบ่น่ะ บู๊ย
ยังงามเลยเนาะ
จ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
อ๋อ ปึ้งขาลายใหญ่ บู๊ย
มีหม้องนี้เนาะดอกใหญ่กว่าหมู่ครับ
ใหญ่แรงจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับมาสรุปยอดใดยอดหมานกับสกอยครับวันนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้ะผลงานที่เราได้มื้อนี้ก็หมานเต็มกระตาคือเก่าเนาะ ตานี้ก็สิเป็นเห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งรวมๆเนาะ แล้วก็เป็นเห็ดระโงก มื้อนี้ระโงกเราก็บ่ค่อยพ้อปานใดเนาะ ก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งดำ ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะพี่น้อง ตานี้เราก็สิเป็นเห็ดดินรวมเนาะ ก็สิมีทั้งเห็ดองค์นกจ้ะ เห็ดแดงนา แล้วก็เห็ดกอแดงจ้ะ ก็หมานจ้ะพี่น้องก็เต็มสองกระตาคือเก่าเนาะมื้อนี้ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้าไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปการเข้าป่าหาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่า ยังหมานอยู่เนาะสกอย
จ้า
ยังได้เต็มสองตาเลยครับพี่น้องก็เป็นเห็ดผึ้งเห็ดรวมๆครับ แต่ละมื้อก็ คาดเดาบ่ได้ครับพี่น้องว่าสิได้เห็ดหยังแหน่ครับเพราะว่าแต่ละมื้อเก็บไปแล้วคือจั่งเห็ดสิเบิดไปเลยครับ พอมามื้อใหม่ก็มายามเช้าคือจั่งพอได้เก็บอยู่เนาะ
จ้า
คือจั่งเห็ดสิเบิดแต่ว่ามายามมื้อเช้าก็มีพอได้เก็บครับพี่น้องก็หมานเต็มตาคือเก่าครับมื้อนี้ เอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปใหม่ๆครับว่าสิไปหาอยู่หากินไม้ใดครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ